เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ลื่นลื่นลื่น สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่
เราจะเดินผ่านฝนแล้วก็ไปเจอกัน
เราจะเดินตากฝนกันประมาณกี่ร้อยเมตรรู้ไหมเนี่ย
ไม่จริงเหรอแม่
500 เมตรนะ หรือว่าเยอะกว่านั้นอีกนะ แม่อูคิดว่านะ
เราจะเดินทางไปกันแม่โอ๊ตไป
ไปค่ะ เพราะว่าอยากออกนะคะ ในเมื่อฝนตกเราก็ต้องเดินไป แล้วเมื่อกี้ออมเล็ตเห็นคนจับกบไหม มีคนจับกบ
เมื่อกี้จะแบบลื่นล้ม
<laughs> กลับมาเธอต้องสระผมนะ
เอาเมียไม่ได้โดนผมเหรอ
ถึง โนถึงเธอจะกางร่มแต่เธอก็ต้อง กลับบ้านมาอาบน้ำสระผมนะ โอเคไหมสัญญาไหม แล้วแต่ค่ะ ตามสบายยังไงก็ได้ ฉันให้สิทธิ์นั้นเธอเต็มที่ เธอจะทำอะไรก็ได้ โอเคไหม ดีไหม เฌอเบ็ทถ้าล้มนี่อายนะ
ไม่ได้กินขยะ
ไม่กินขยะค่ะ ฝนตกจริงนะเพื่อนๆดู เราแบบลุยกันแบบสุดๆเลยนะ เพราะว่า เบื่อนะ อยู่บ้านทั้งวันใช่ไหมออมเล็ต
แม่อุ้ฝากเงินไปใส่มาสิ
ถือไปนี่ถือไว้เลยลูก ถือไว้เลย ฝากตังค์แม่อู้ถ้าไงอ่ะ ออมเล็ตไม่เอา เดี๋ยวตก เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวลื่น รอแม่อูด้วย เดี๋ยวรถมา รอด้วยค่ะ แม่อูเองก็ต้องอาบน้ำสระผมเหมือนกันนะออมเล็ตรู้เปล่า หนาวไหม ใช่ไหมหนาวไหม
ดูชอบแบบ
ชอบนะ นี่
อันแน่
นี่ออมเล็ตทำได้หรือเปล่า นี่ เอาไปค่ะ มีรถไหมคะ ฝนตกหนักเลยอะ ฝนตกหนักออมเล็ตมาทางนี้ค่ะ เดินมาทางนี้ มาค่ะเร็ว เฌอเบ็ทน้ำฝนมันกระเด็นใส่แม่อูเต็มเลย ฝนชอบตกตอนเย็นนะ
แทนที่เราจะเอารถมา
ไม่เอาอ่ะก็เปียกอยู่ดีออกกำลังกายไง โอเคไหม อย่าทรายออมเล็ตมันโดนแม่อู อู้หลบก่อนหลบก่อนรถมา หลบก่อนค่ะ เชอรอก่อนค่ะ เอารถไปอีกทางหนึ่ง เหนื่อยยังกลับบ้านไหม กลับบ้านไหม ไปต่อเหรอ มาครึ่งทางแล้วนะ แต่ตอนกลับอะเอาไงอะ ทุกคนเล่นน้ำกันให้สบายเต็มที่เลยนะเฌอเบ็ทระวังรถด้วยนะลูก รู้จักหลบรถด้วย อันตรายนะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ เวลามาแบบนี้ ออมเล็ต
เมื่อกี้ไปเอาน้ำเย็นมา
น้ำเย็นอะไร น้ำเย็นอะไรลูก
เอาน้ำเย็นจากตอนเช้ามา
อ๋อ
ใช่ตอนที่มันแบบไหลออกมาอ่ะ เหมือนตอนนั้นที่ว่าเราไปเล่น
เอาเลย
หน้าฝนอย่างเงี้ยพวกเราได้เป็นเยอะเลยนะ
ไม่ใช่ พอตอนเย็นเลิกเรียนก็ฝนตก ไม่ได้ออกมา ตกทุกวันเลย เอาเลยค่ะลูกตามสบายเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อูซักผ้าให้นะ แต่แค่มีข้อแม้อย่างเดียวก็คือ กลับบ้านไปอาบน้ำ แค่นั้นเอง อย่าให้กระเด็นโดนแม่อูนะคะลูก เฌอเบ็ทรีบเหรอ อันนี้ขนทางอีกยาวไกลนะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดินริมซ้ายค่ะลูก ริมซ้ายรู้จักซ้ายมือไหม หนูถนัดมือไหน บนเนี่ยข้างบนเนี้ย เนี่ยข้างบนเนี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีรถมานะ เราเปียกเลยนะ เพราะว่าเขาเหยียบน้ำ ออมเล็ต โอ้รถมา ออมเล็ตน้ำมันดำอ่ะ ลูกควรเล่นไหมอ่ะดู น้ำดำปีเลย หรือว่าไม่ดำ
อยากมาคนเดียวนะ ต้องให้พ่อแม่มาด้วย
ไม่จริงๆน้ำไม่ดำแต่มันมีทรายอยู่ก็เลยเปื้อนเนี่ย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่อุซักให้
อ ย่ามาคนเดียวให้พ่อแม่มาด้วย
โอเคเลย เก่งมาก อย่าวิ่ง อย่าวิ่งลูก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบ มีงบแค่ 65 บาท เดินตากฝนกันมานะ มีงบ 65 บาท คนละนะคะ ทุกคนย้ำว่า คนละ 65 บาท เดินมาแบบไกลมากเลย กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม อุ้ยดูน้ำออกมาจากรถกระบะออมเล็ต เมื่อกี้ไง ไปต่อค่ะ ใกล้จะถึงเซเว่นแล้วนะ <laughs> ระวังรถด้วยลูก ออมเล็ตก็เหมือนยังไม่โตนะ ทำทุกวิถีทางที่จะได้ ออกมา ไปค่ะ เฌอเบ็ท เขาก็ไปของเขาเองอ่ะลูก แม่อูเปียกหมดเลย
เลยนะวะ
หยดใส่น้ำแม่อูเลย ขำขำ
ไอ้ตรงเนี้ย
เต็ม
มันไปชนหน้าแม่อุ้ยใช่ปะแล้วมันไหลออกมา
มา ใช่ใช่แม่อูเป็นห่วงไง เดินเฌอเบ็ท ร้อนหน่อยเร็ว ชิลชิลมาก ชิลชิลสำหรับออมเล็ตนะคะ ไปค่ะ
แม่อูดูดิ
เอาเลยค่ะระวังลื่นแล้วกัน เธอเดี๋ยวเธอชิดซ้ายเลย หนู ออมเล็ต เอาร่มไปวางก่อน ระวังโดนพี่เขานะลูกระวังระวังค่ะ เอาร่มวาง ออมเล็ต ถึงเซเว่นแล้วนะคะ นี่ออมเล็ตออมเล็ตมานี่ก่อน คว่ำเฌอเบ็ทตั้งอย่างนี้ เฌอเบ็ททำงี้เข้าไปเลยไหม เข้าไปเลยไหมลูก เข้าไปเลยไหม เธอเข้าไปเลยไหม เข้าไปเลยลูก <laughs> ตกหนักเลยนะ เอาแล้วลูกไปไปเซเว่นเร็วเข้าไปลูก เข้าไปค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ออมเล็ต เป็นไงปิดจ็อบได้ยัง ปิดจ็อบได้ยังคะยังไม่ได้เหรอเพราะยังไม่ได้ซื้อขนม65 บาทนะลูก65 บาทเท่านั้นนะ รู้ไหม65 บาท ต้องซื้ออะไรบ้าง หนูต้องคิดดีๆนะลูกโอเคปิดคลิปให้หน่อยค่ะเรา
อย่าลืมกดไลค์
เหนื่อยไหมสนุกไหม
เหนื่อยแต่ว่าสนุกค่ะแต่ว่าหนูก็ตอนแบบที่น้ำมัน
เท้าสกปรกนะ เร็วรีบซื้อเร็ว บ้านเขาเปียกหมดแล้ว
อย่าลืมกดแชร์กด
ฝากกดไลค์
subscribe ให้ช่องเชร์เบอร์ไฟด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะจุ๊บ